เอาเลยครับสวัสดีทุกท่านทุกท่าน ผมเอง LEELAB คลิปวิดีโอนี้เราจะมากล่าวกันถึงกำลังรบทั้งหมดของเทมเพลสกันครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
世界のわけなんて知らないけれど、この手が届く場所へ守りたくて戦う理由一つ。
ในช่วงแรกของเรื่องครับกำลังรบของเทมเพสในยุคนั้น มีเพียงแค่กอบลินกับไดวูฟเท่านั้นที่สาบานจะจงรักภักดีต่อริมูรุ แต่แล้วในเหตุการณ์ต่อมาครับพวกโอเกยก็ได้เข้าร่วมกับเทมเพสและพัฒนากลายเป็นคิจิน ในเวลาต่อมาเหล่านักรบของเทมเพสก็ได้เข้าต่อสู้กับพวกออกจำนวน สองแสน ตน ออกได้พ่ายแพ้ในสงครามครั้งนี้ ออกที่เหลือรอดประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ตน ได้ยอมจำนนและอยู่ใต้อานัตของริมูรุพวกลิซาร์ดแมนที่ร่วมต่อสู้ในศึกครั้งนี้ ก็ได้เข้าร่วมกับเทมเพสด้วยเช่นกัน กำลังรบของเทมเพสจึงเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล กองทัพของเทมเพสถือได้ว่าเป็นกองกำลังป้องกันตนเองมากกว่า ไม่ใช่กำลังรบที่มีไว้เพื่อบุกโจมตีศัตรูแบบบ้าเลือด รูปแบบนี้ได้บอกไปในในว่าริโมรุได้จัดตั้งกำลังรบให้คล้ายคลึงกับประเทศญี่ปุ่น มันคือกองกำลังติดอาวุธที่ถูกเรียกว่ากองกำลังป้องกันตนเอง ในช่วงสงครามกับจักรวรรดิตะวันออก จะเห็นได้ว่าริโมรุเลือกที่จะรอให้จักรวรรดิตะวันออกบุกโจมตีเราก่อน ริโมรุเชื่อว่าตราบใดที่เราไม่ได้เป็นฝ่ายบุกโจมตีก่อน และในเมื่อฝั่งนู้นบุกเข้ามาหาเรื่องเอง มันจึงเป็นสิทธิทางศีลธรรมที่ฝ่ายริโมรุจะสังหารพวกเขาโดยไม่ให้เหลือแม้แต่คนเดียว ยิ่งฝ่ายตรงข้ามไม่เคารพกฎของสงคราม ทางฝั่งของริโมรุก็ไม่จำเป็นต้องมีความปราณีเช่นกัน เหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นมาแล้วหนึ่งครั้ง ตอนที่อาณาจักรฟาร์มุสบุกเข้ามาโจมตีเทมเพลส อย่างไรก็ตามครับ ริโมรุก็ยังคงยึดกฎทางสงครามอยู่สองข้อ หนึ่ง เขาจะไม่ฆ่าพลเรือนที่ไม่เกี่ยวข้องเด็ดขาด สอง เมื่อสงครามสิ้นสุดลงแล้ว จะไม่มีการไปไล่เก็บพวกที่หนีรอดเช่นกัน อันนี้คือในกรณีที่ศัตรูบุกมาทำสงครามกับเทมเพสแบบดื้อๆนะครับ แต่ถ้าศัตรูยึดตามกฎสงครามแบบแฟร์ๆเหมือนกันเนี่ย ฝ่ายที่ชนะศึกก็อาจจะมีการประนีประนอมกับศัตรูที่แพ้มากกว่านี้ก็ได้ แต่ถ้าจะให้ดีครับมาเจรจากันมาพูดคุยกันดีกว่าครับ ไม่ต้องมีสงครามใดๆทั้งสิ้น กำลังรบของเทมเพสครับจะปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด โดยจะมีเบนิมารูเป็นจอมพลสูงสุดในการนำทัพและวางแผนการรบ แม้แต่ริมูรุก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปเอี่ยวได้โดยตรง ยกเว้นเรื่องแผนการรบที่ริมูรุสามารถออกความคิดเห็นสนับสนุนได้ คราวนี้เราทำความรู้จักกับเหล่าผู้บริหารในด้านการสู้รบกันดีกว่าครับ ผู้ปกครองสูงสุดของมหาพงไพรจูราแห่งประเทศสหพันธ์จูร่าเทมเพส นั่นคือจอมมารริมูรุผู้ใช้สิทธิ์ปกเกล้าแต่ไม่ปกครอง เหล่าผู้บริหารด้านการรบในแต่ละหน่วยงานได้แก่ หนึ่ง ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเบนิมารุ สอง ผู้ช่วยผู้บัญชาการฮาคุโด สาม หัวหน้าหน่วยข่าวกรองโซเอ สี่ หัวหน้าหน่วยทั่วไปเกียวโด ห้า หัวหน้าหน่วยคุ้มกันประจำตัวริมุรุและหัวหน้าเลขานุการของริมุรุชิออน หก เลขานุการของริมุรุและนายพลเดียอาโบล เจ็ด แม่ทัพกบตะ แปด รองแม่ทัพรังกา เก้า รองแม่ทัพกาบิรุ สิบ เจ้าหน้าที่ข่าวกรองเทสทารอซา สิบเอ็ด เจ้าหน้าที่ข่าวกรองสองอันติมา สิบสอง เจ้าหน้าที่ข่าวกรองสามคาเรล่า หน่วยงานด้านการรบจะมีอยู่สี่คนหลักๆ หนึ่ง ผู้บัญชาการสูงสุดเบนิมารุ สอง ผู้ช่วยผู้บัญชาการฮาคุโร สาม แม่ทัพกบตะ สี่ รองแม่ทัพกาบิรุ หน่วยสืบราชการลับมีด้วยกันสองหน่วยหลักๆ หนึ่ง หัวหน้าหน่วยโซเอ ชื่อหน่วยคุรายามิ หน่วยเร้นสีคราม เป็นหน่วยสายลับที่คอยสอดแนมและส่งข้อมูลต่างๆมายังเทมเพส ปกปิดการปฏิบัติหน้าที่และทำงานอยู่เบื้องหลัง หน่วยนี้แอบซ่อนอยู่ทั่วบริเวณพื้นที่ของศัตรูและอาณาเขตของเทมเพสทั้งหมด สอง หนึ่งในสมาชิกของกลุ่มแบ็กดัมเบอร์ เผ่าปีศาจ มอส ลูกน้องคนสนิทของเทสทารอซา เป็นหน่วยย่อยของโซเอ ที่ทำหน้าที่สืบราชการลับในเรื่องต่างๆ ที่หน่วยของโซเอเข้าไปไม่ถึง แฝงตัวอยู่ในดินแดนของศัตรู หน่วยป้องกันเมืองและประเทศ หนึ่ง หัวหน้าแผนกริกูรุหรือรีกู สอง หัวหน้าหน่วยทั่วไปเกลโดหรือเกล สาม ไม้ตายลับ มังกรวายุคลั่งเวลโดรา หน่วยปกป้องเขาวงกตร้อยชั้น บุคคลที่แข็งแกร่งสุดๆ มีพลังต่อสู้เทียบเท่ากับระดับผู้บริหาร สิบหัวกะทิแห่งเขาวงกต ผู้พิทักษ์ชั้นที่เก้าสิบ สัตว์มายาเก้าเสียน คู่มาระ อดีตผู้พิทักษ์ชั้นที่แปดสิบ และปัจจุบันผู้ดูแลเขาวงกตเซกิออน อดีตบอสชั้นที่เจ็ดสิบเก้า ปัจจุบันคือผู้พิทักษ์ชั้นที่แปดสิบ อาปิโตะ ผู้พิทักษ์ชั้นที่เจ็ดสิบ อาดันแมน พร้อมกับมังกรมรณะเวนติ กองหน้าชั้นที่เจ็ดสิบ อัลเบิร์ต ผู้พิทักษ์ชั้นที่หกสิบ กาโดรา ผู้พิทักษ์ชั้นที่ห้าสิบ โกซุรุ และเมซุรุ มังกรระดับสูง มังกรสายพันธุ์ต่างๆที่พัฒนาเป็นราชามังกร ดราก้อนลอร์ด มีทั้งหมดสี่ตัว หนึ่ง ราชามังกรเปลวเพลิง เซฟิรุส สอง ราชามังกรห่าน้ำแข็ง โบเรียส สาม ราชามังกรวายุสลาตัน โนทอส สี่ ราชามังกรแยกพระสุธา อูรอส กองกำลังที่ใช้ในการรบกับจักรวรรดิตะวันออก กองกำลังที่หนึ่ง นำโดยแม่ทัพก๊อบตะ สมาชิกประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คน ประกอบด้วย หนึ่ง หน่วยหมาป่ายักษ์คู่ สมาชิก หนึ่งร้อย ตน วิวัฒนาการมาจากการรวมกันของกอบลินไรเดอร์และสตาร์วูฟ พวกเขาทำหน้าที่เป็นตัวเปิดของสงครามครั้งนี้ สอง กรีนนัมเบอร์ จำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน ตน พวกเขาแบ่งออกเป็นสามหน่วย หน่วยละ สี่พัน ตน ประกอบด้วยเหล่านักรบหลากหลายเผ่าพันธุ์มารวมกัน กองกำลังที่สอง นำโดยเกลโด จำนวน สามหมื่นเจ็ดพัน ตน ประกอบด้วย หนึ่ง Yellow Number จำนวน สองพัน ตน พวกเขาคือไฮออกที่อยู่ภายใต้อาณัติของเกลโด สอง Orange Number จำนวน สามหมื่นห้าพัน ตน พวกเขาคือออกที่เพิ่งจะวิวัฒนาการเป็น High Orc ได้ไม่นาน หน่วยสู้รบจะมีอยู่แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตนเท่านั้น ส่วนออกที่เหลือจะเป็นหน่วยสนับสนุน และทำหน้าที่เป็นวิศวกรในการก่อสร้างจำนวน สองหมื่น ตน กองกำลังที่สาม นำโดยกาบิรุจำนวน สามพัน ตน ประกอบด้วย หนึ่ง กลุ่มมังกรทะยานฟ้า ฮิริว จำนวน หนึ่งร้อย ตน พวกเขาเป็นหน่วยที่มีการประสานงานที่ยอดเยี่ยมที่สุด ทั้งบนอากาศและบนพื้นดิน อีกทั้งยังมีไม้ตายลับกลายร่างมังกร สอง Blue Number จำนวน สามพัน ตน พวกเขาคือเผ่าลิซาร์ดแมน ที่อาสาเข้าร่วมรบ ซึ่งหน่วยนี้จะมีแค่ลิซาร์ดแมนเท่านั้น โดยพวกเขาจะขี่ไวเวิร์นและทะยานขึ้นสู่น่านฟ้า ในเทมเพสพวกเขาถือเป็นหน่วยลับเช่นกันครับ กองกำลังที่สี่ หน่วยคุเรไน กลุ่มเพลิงสีชาติ กองกำลังของเบนิมารุจำนวน หนึ่งร้อย ตน พวกเขาคือหน่วยรบระดับสูง ประกอบด้วยอสูร rank A โดยส่วนใหญ่ พวกเขาได้รับการฝึกสุดโหดจากฮาคุโร กองกำลังที่ห้า หน่วยเร้นสีคราม คุรายามิ ดูแลแบบส่วนตัวโดยโซเอ จำนวน หนึ่งร้อย ตน พวกเขาเชี่ยวชาญในการลอบสังหาร และสืบหาข้อมูลอย่างลับๆ โซเอมีอำนาจควบคุมกลุ่มนี้แต่เพียงผู้เดียว และน้อยคนนักที่จะรู้จักถึงตัวตนของพวกเขา กองกำลังที่หก โยมิกาอิริ กลุ่มนักสู้สีม่วง ดูแลแบบส่วนตัวโดยชิออน จำนวน หนึ่งหมื่น ตน หน่วยนี้จะตั้งขึ้นเพื่อเป็นองครักษ์ริมุรุ ความพิเศษของหน่วยนี้คือไม่ตายง่ายๆ ถึงเข้าขั้นอมตะเลยด้วยซ้ำ เป็นหน่วยที่ถูกฝึกแบบสุดโหดจากชิออนโดยตรง กองกำลังที่เจ็ด Black Number จำนวน เจ็ดร้อย ตน ของ Diablo ประกอบด้วยปีศาจในจุดเริ่มต้นทั้งสี่ตน และเหล่าผู้ติดตามของพวกเขา แม้จำนวนมันจะน้อยเกินกว่าจะเรียกว่ากองกำลัง แต่ริมุรุกล่าวว่านี่คือกองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดในเทมเพส อันนี้แค่กำลังรบหรือกองกำลังที่มีอยู่ในเทมเพสเท่านั้นนะครับ ผมยังไม่ได้นับกำลังเสริมของพันธมิตรของริมุรุทั้งหมดเลยนะครับ เช่นพวกจอมมารประเทศพันธมิตร ไหนจะพวกอาวุธหรือเทคโนโลยีอีก อันนี้แค่หน่วยรบเฉยๆนะครับ ในเทมเพสยังมีอีกหลายหน่วยเช่นหน่วยผลิตอาวุธ หน่วยวิจัยลับ หน่วยเสบียง มีอีกหลายหน่วยงานครับที่ผมไม่ได้ยกมาในคลิปนี้ ถ้าจะให้พูดทั้งหมดคิดว่าน่าจะเป็นชั่วโมงนะครับอันนี้ถือเป็นข้อมูลคร่าวๆที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันก่อนแค่นั้นครับว่ามันมีหน่วยไหนกันบ้าง ซึ่งแต่ละหน่วยเนี่ยมีหน้าที่ไม่ชัดเจนนะครับ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์การรบและก็แล้วแต่เบนิมารุจะสั่งนะครับว่าหน่วยไหนทำอะไร เอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบายครับผม
So just don't get overwhelmed and you'll make it out, then you'll be just fine. I promise you don't have to worry about a thing. Don't let it break you down, you got me by your side. And when you feel the difference, it'll be night and day, night and day.